ก็เย็นขึ้น
ส่งออเดอร์ของพี่ณัฐวุฒิตลาดไทยปทุมธานีนี้ โอ้ยดู มันติดหาซะแล้วอ่ะมันไปทางหาแล้วอ่ะ ทั้งหมดกี่ถุงครับ
5,490
5,490 ถุง หมดนี่เลยนะครับดูครับ
ว้าเห็นแต่หลังพี่นัท ไปละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
5,000 อะไร
490
5,490 ถุงพี่ณัฐวุฒิตลาดไทยปทุมธานีนะครับผมรถ เขาส่งได้ทั่วประเทศครับไม่ว่าจะเป็นรถคอกรถทัวร์รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ไปได้หมดนะครับ <laughs> จะเริ่มทยอยขึ้นแล้วน้ำแข็งทั้งหมดเตรียมมากี่ลูกพี่
15
15 ลูกครับดูครับน้ำแข็งพร้อมเลยครับเตรียมความพร้อมนะครับ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ฝั่งนี้ก็มี นะครับ พี่เขาคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อน้อยกว่าผมนิดนึง <laughs> จะเริ่มทยอยขึ้นแล้วหมดนี่เลยนะแล้วก็ชุดแก้วฝาหลอดอยู่ด้านนู้นนะครับชุดแก้วฝาหลอดนะ
อันไหน
ครบชุดนะครับแก้วฝาหลอดนะครับผมไปโอเค